กับสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อนๆสื่อมวลชนที่อยู่ที่นี่นะครับสำหรับวันนี้เป็นการถแถลงข่าวผลเลือกตั้งระย,ยองเขต3ของพรรคก้าไกลนะครับก็ผลการเลือกตั้งก็เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับรว่าพรรคก้าไกลได้ประมาณ4ี่0 0คะแนนนะครับไม่มากกว่าเลือกตั้งเมื่อวันที่1 4พฤษภาคมมาประมาณ11,000คะแนนถ้าคิดเป็นผลเลือกตั้งของผู้มีผู้มีสิทธิ์ที่มาใช้สิทธิ์นะครับ เมื่อวันที่14พฤษภาคมเราได้มา30นะครับคราวนี้เราได้มา60เกินครึ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันนี้นะครับขอแสดงความยินดีไปยังคุณหมอบัญญัตนะครับในการหาเสียงอย่างไม่เหน็ดไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณ ทีมงานของพักอาสาสมัครสมาชิกทีมงานจังหวัดเพื่อนสอส,อสอกว่า30ชีวิตนะครับที่ได้มาช่วยหาเสียงในครั้งสุดท้ายนะครับเราก็จะใช้โมเมนตัมทางการเมืองครั้งนี้นะครับเป็นกระดุมเม็ดแรกในการหาเสียงครั้งต่อๆไปจนกระทั่งถึงการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับก็ ต้องขอขอบคุณคุณไอซ์ด้วยนะครับที่ได้เสียสละแล้วก็ได้มีสปิริตที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับแล้วก็ขอแสดงความิดีให้กับสอสคนต่อไปของพี่น้องชาวระยองคุณโยพงศธรครับต่อไปนี้ก็คงจะมีเวลาเฉลิมฉลองกันนะครับแล้วผมก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับเพื่อไปบัญชาการการถแถลง นโยบายของรัฐบาลนะครับในฐานะฝ่ายค้านนะครับไม่ได้ฐาน <c oughs> ะรัฐบาลเพื่อที่จะตรวจสอบการทํางานของรัฐบาลวันที่11กับ12นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ช่วยติดตามการทํางานของเพื่อนของผมในสภานะครับรวมถึงการประชาสัมพันธ์สําหรับสมาชิกพักก้าวไกลที่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับเราจะมีประชุมวิสามัญพักประจําปี นะครับวันที่24กันยายนนะครับก็หวังว่าจะได้มีโอกาสเฉลิมฉลองชัยชนะครั้งแรกของเราหลังเลือกตั้งวันที่14พฤษภาคมร่วมกันทางเพจของพรรคก้าไกลก็จะประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งครับณตอนนี้นะครับผมก็อยากจะขอโอกาสนะครับมีเพื่อนสสออยู่หลายคนนะครับแต่ว่าเวลาจะมีจํากัดแล้วก็ได้ทราบม,มาจากกองอำนวยการเลือกตั้งว่าอยากจะให้มีสท่านได้มีโอกาส พูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนสักเล็กน้อยนะครับคนแรกก็ต้องขอให้อดีตสสของเราคุณไอซ์นะครับได้พูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ขอปิดท้ายด้วยสสคนต่อไปของพี่น้องชาวระยองครับเยิรับครับขอบคุณทุกท่านครับก็สิ่งแรกเลยนะครับก็ต้องแสดงความยินดีกับเพื่อนของผมนะครับสสนะครับโยธพงศธร อย่างมาเป็นทางการนะครับซึ่งเราก็ทํางานกันหนักมาพอสมควรนะครับแล้วก็เรื่องที่สองที่อยากจะฝากพี่น้องสืง่อมวลชนก็คือขอบคุณทุกกาลังใจนะครับที่มีเสียงตอบรับที่ดีนะครับจากพี่น้องประชาชนมอบมาให้ผมรวมถึงกํากลังใจในการเดินหาเสียงครั้งนี้ที่เราทํางานกันอย่างหนักหน่วงนะครับเราต้องการจะ รับใช้พี่น้องประชาชนต่อนะครับเราอยากเห็นจังหวัดระยองเป็นสีส้มเราก็ทําสําเร็จแล้วขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านครับที่ออกมาใช้สิทธิ์นะครับทําให้วิถีของประชาธิปไตยสมบูรณ์ในพื้นที่นี้ครั้งส่วนเรื่องของผมนะครับก็ปล่อยให้เป็นตามกระบวนการผมยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการการต่อสู้นะครับทุกๆทุกๆเรื่องนะครับยินดีที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับใน รูปแบบของคนธรรมดานะครับเราจะมผมจะไม,ไม่ใช้เอกสิทธิ์ในการเป็นสมาชิพาผุ้แทนในการไปต่อสู้นะครับสุดท้ายก็ต้องอบอกพี่น้องประชาชนครับว่ายังไงก็ตามผมและคุณโยจะเคียงข้างการพร้อมทีมสสท่านอื่นๆในจังหวัดระยองทํางานอย่างเข้มแข็งแน่นอนครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีชาว แกงเขาเะเมาทุกคนนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับอันดับแรกต้องขอขอบคุณกว่า4ี่0มื่นคะแนนที่พ่อแม่พี่น้องชาวแกงเขาเฉเมาให้พร้อมไว้วางใจผมและพรรคก้าวไกลและต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวแกงเขาเฉเมาทุกคนที่ออกมาเท้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ว่าท่านจะก,กาเบอร์ไหนผมพร้อมที่จะเป็นผู้แทนราษฎรของชาวแกงเขาเะเมาทุกคน จากวันนี้ไปนะครับผมจะลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องไม่หายไปไหนแน่นอนลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อขอบคุณทั้งสี่หมื่นคะแนนเพื่อขอบคุณอีกหลายๆคนที่แม้จะไม่ได้เลือกเราแต่ทาความเข้าใจกับทุกๆคนให้มากขึ้นและพร้อมจะทํางานแก้ไขปัญหาให้ทุกคนผมมีภารกิจสสอที่คุณทิมพิธาฝากผมเอาไว้ผมจะผลักดันต่อเนื่องแน่ตั้งแต่สอที่หนึ่งเรื่องสาธารณาสุขที่ตัวเลข บุคลากรทางการแพทย์ต่อประชากรของระยองต่ากว่าเกณฑ์มาตรฐานท,ทั้งทั้งที่จังหวัดระยองเป็นจังหวัดที่มีไรายได้ต่อหัวสูงที่สุดในประเทศเรื่องนี้ผมจะทวงความเป็นธรรมให้ชาวระยองและชาวแกลงเขาเชมเาอย่างแน่นอนต้องเพิม่มอัตราส่วนให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขให้ดีกว่านี้รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์วันก่อนผมไปโรงพยาบาลแกลงกับคุณรมได้พบว่ามีบุคลากรทางการแพทย์อีกหลายคน นะครับที่ทํางานหนักแต่กลับได้ค่าจ้างรายวันอันนี้ก็ไม่เป็นธรรมกับบุคลากรทางการแพทย์ดังนั้นจะต้องแก้ไขปัญหารเรื่องนี้ให้ได้เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่ทํางานหนักจนเกินไปให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึงนะครับเรื่องที่2เรื่องสวัสดิการโดยเฉพาะสวัสดิการผู้สูงอายุเราพักก้าวไกลผมและอีกร้อยห้าสิบสอสอพร้อมสู้เรื่องนี้เพื่อไม่ให้ผู้สูงอายุต้องมาเสียเวลาที่สุดความจน เพื่อป้องกันการตกหล่นจากสวัสดิการที่คนได้รับเรื่องที่3เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ผมต่อสู้ร่วมกับพี่น้องชาวเขาเชมเมามาตลอด20กว่าปีที่ผ่านมาอย่างที่ท่านทราบผมต่อสู้ร่วมกับลุงนรินในการปกป้องเขาชะอ่างกลางทงเมื่อ22ปีก่อนจนถึงทุกวันนี้ผมพร้อมที่จะดูแลทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของแกงและเขาเชมเมาทั้งภูเขาแม่น้ําและทะเลให้ดีกว่าเดิม กฎหมายทุกตัวที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น p r t r ที่จะควบคุมจำกัดการเคลื่อนย้ายสารเคมีอันตรายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเรื่องโลกร้อนเรื่องต่งตางๆผมพร้อมผลักดันเต็มที่เรื่องที่สนะครับอ่าเรื่องที่4นะครับเรื่องเศร,รษฐกิจสร้างสรรนักศึกษาที่สเศรษฐกิจสร้างสรรการท่องเที่ยวแก่งเขาาสมามีหลายท่องเที่ยวที่น่าสนใจ,จยเยอะมากตั้งแต่ภูเขาจดทะเลรวมถึงมีคนที่เก่งๆที่จะ สร้างประสบการณ์ที่ดีให้หกับนักท่องเที่ยวได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเทศซาซิมิปลาไทยที่เก่งมากปลาไทยทำซาซิมิอร่อยไม่แพ้ปลาต่างชาติเรามีแม่ครัวพ่อครัวที่ทำอาหารได้น่าสนใจสืบทอดความรู้ความสามารถในการผลิตในการทำอาหารทั้งที่เป็นพื้นถิ่นและที่มีการต่อยอดได้หลากหลายนะครับรวมถึงเครื่องดื่มเรามีบูเวอร์นักต้มเบียร์มีคนทำวาย มีคนทําสุราก้าวหน้าที่มากฝีมือในพื้นที่ดังนั้นประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวต้องการไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่พักที่ดีอาหารอร่อยเครื่องดื่มที่ชูรสรสชาติของอาหารสะท้อนเอกลักษณ์ของท้องถิ่นทั้งหมดนี้จะดึงดูดนักท่องเที่ยวกลับมาให้ได้แต่ตัวเลขเดิมเจ็ดล้านเหลือสองล้านเราจะต้องผลักดันกลับไปที่เจ็ดล้านให้ได้และจะต้องเดินหน้าให้มากกว่าเจ็ดล้านในอนาคต ม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลเรื่องนี้สามารถทําได้ด้วยความร่วมมือร่วมมือจากทุกๆฝ่ายดังนั้นสี่สอบผมเดินหน้าเต็มที่อย่างแน่นอนรวมถึงเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนร้องเรียนผ่านเพจคุณไอ้คนครชัยที่ผ่านมาผ่านเพจก้าวแก่ระยองไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณูปโภคน้าไม่ไหลไฟไม่สว่งางทานไม่สะดวกเรื่องปัญหาที่ดินที่เขาเชะเมาเรื่องพม่าพิรำประมงพรบประมงเราเตรียมพร้อมเข้าสภาและที่ดินที่เขาชมาเอ,อมาเราเข้าสภาไปแล้วสัปดาห์ก่อน เรื่องอื่นๆที่มีเรื่องน้องเรียนเข้ามาเดี๋ยวเราจะทํารายงานให้ประชาชนได้ทราบว่าเรื่องไหนมีความคืบหน้าอย่างไรทุกเรื่องทุกกรณีที่พ่อแม่พี่น้องฝากผมเอาไว้ตลอดเส้นทางในการลงพื้นที่กว่า30วันไม่มีตกหล่นอย่างแน่นอนครับพร้อมทําง,งานทันทีขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อเพื่อนสื่อมวลชนนะครับที่ติดตามทําข่าวในช่วง5อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาจจะต้องขอโทษทุกท่านด้วยถ้าเมื่อกี้มีการถแถลงข่าวผ่านสื่ออื่นไปก่อนตอนแรกนะึกว่ากกตจะนับเสร็จประมาณ4ทุ่มปรากฏว่านับเสร็จเร็วพอออก2รายการเสร็จปุ๊บก็เลยลงมาถแถลงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับแล้วก็ขอฝากไปยังพี่น้องประชาชนครับสาหรับท่านที่เคยเลือกพัก ก้าไกลมาก่อนแล้วนะครับผมก็อขอขอบคุณท่านแล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทําให้ท่านผิดหวังนะครับสําหรับอย่างน้อยพอที่จะอนุมานได้ว่าอีก1 1 0 0 0หคะแนน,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 นที่ไม่เคยเลือกพักเก้าไกลมาก่อนแน่นอนนะครับก็ขอยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวก้าวไกลครับยังไงแล้วก็เป็นพักการเมืองที่เป็นพักของมวลชนในอดีตท่านอาจจะมีเรื่องที่เห็นด้วยกับเราหรือไม่เห็นด้วยกับเราพักเราเป็นพักมวลชนที่พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนก,กันได้ หวังว่าท่านเข้าสู่ครอบครัวภาคก้าวไกลแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนลยไม่กลับไปที่อื่นแล้วนะครับอยู่กันนการับเราตาเข้าต่อไปครับครับสุดท้ายนี้เราก็จะสะสมชัยชนะไปเรื่อยๆครับหวังว่าผลของการเลือกตัง้งครั้งนี้จะทําให้มีกําลังวังชามีกําลังใจในการทํางานมากขึ้นแล้วก็หวังว่าจะเป็นกระดุมแม็ดแรก ชูแคมเปญในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเลยครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับขอจบการแถลงข่าวครับ ไหนขอเสียงตบมือได้แมงเยียลให้สอสอคนต่อไปปุณโย่วงโต้เลยแล้ว